ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ปกติก็ใช้ค่ะวันนี้ก็ใช้
ชอบ
น่ะเย
เอ อชอ้บเพลงแต่งหน้าสไตล์นี้เหรอคะ
ใช่
ชอบอะไรที่ขาดไม่ได้ที่เวลาเราใช้ลิป
ของน้องฟิล์มจริงๆแบบฟิล์มเป็นคนชอบเผยผิวจะแบบเน้นไปทางแบบ base อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า base เขาก็ดังมาก
อ่า เออ
จริงๆเราปกติเราก็ใช้อยู่แล้ว
ๆใช่ค่ะ
เป็นไงมันมันมาตอบโจทย์ กับ
ใช่มันง่ายแบบน้องฟิล์มเป็นคนทำชอบทำอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็เร็ว
เออ
นึกออกไหม
เราเป็นสาวไว
เออ
ใช่ง่ายแล้วก็เร็ว
ตอนนี้คือเร็วแล้วก็ง่าย
ใช่เร็วเลย
แล้วสวยไหมครับเป๊ะปังไหม
ก็วันนี้สวยไหม
อ้า
เอ
อ่า
อ
วนี่ไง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 
ลูกสู้แล้วสู้แล้วนี่แหละนี่แหละถูกต้อง
นี่ไง
เอาละเอาละเออ
ถูกต้องถูกต้อง อ่ะอีกหนึ่งอย่างค่ะโซเอา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเพิ่งไปสิใจเย็นๆมึงฝากงานเขาก่อนฝากงานฝากฝากมิลเล่ก่อนฝากมิลเล่ก่อน
จะไปแล้วจะไปแล้ว เอาฝากงานก่อนฝากงานก่อนฝากงานก่อน
ค่ะ
ฝากงานนิดนึงลูกฝากงานนิดนึง
ค่ะก็
ตลก
ฝากงานหมายถึง
ฝากงานก่อนฝากงาน
ฝากงานนี
เออฝาก้งานนี้เออฝากงาน
อ่าแฟนๆที่ชอบแต่งหน้าสไตล์เกาหลีเหมือนฟิล์มก็มาได้นะลูก
เออ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบสไตล์เกาหลีง่ายๆ เน้น everyday look ที่มิลเล่เลยค่ะ
อ่า
เอออ่ะยินดีด้วยค่ะบัตรโซเอาแล้ว
เออ
เย้ เป็นไงบ้างคะ
น้องฟิวลุ้นมากเลยนะว่าแบบจะหมดไหมจะโซเอาไหมอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
รู้พร้อมทุกคนเลยว่ามีรอบสอง
เออ
เออ
ใช่ตอนนี้มีรอบสอง
เป็นไงบ้าง อืม
เหมือนก็ยังมียังมีว่างๆอยู่หรือเปล่า แต่ spoil ว่าทั้งสองวันโชว์ไม่เหมือนกันนะ
อ่า
เอ อ
ใช
spoil แล้วเว้ย
่
ไม่ตอนแรก
spoil แล้ว
spoil
ตอนตอนแรกลุ้นไหมคะว่าแบบเอ้ยตอนรอบประกาศรอบแรกว่าเอ้ยมันจะยังไงอะไรยังไง
เออ
เอาจริงๆฟิล์มแบบตื่นเช้ามาแล้วก็รี refresh อะว่าแบบเหลือที่นั่งว่างหรือเปล่าหรือที่นั่งว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เห็นว่ากดกันยากอยู่
เออ
เออ
แต่ก็กดกันได้เก่งมากเลย
แต่ตอนนั้นเธอกดดันมากนะช่วงก่อนกดบัตรว่าเพราะมันมีทั้งคาสกายนานี่มีพีเบก้ามีโน่นมีนี่อะไรเงี้ย
ใช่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 
ทีนี้
กดดันแค่ไหนลูก
เราคลายกังวลไปเยอะไหมเพราะว่าบัตรมันโซเอาแล้วจริงๆ
ก็โล่งไปเปาะหนึ่งใช่ลงไปเปาะ
อ่า อืม
แสดงว่าเราก็กังวลมากเนาะใช่ไหมมีคุยอะไรกับพี่น้ำตาลบ้างไหมลูก
ก็ กังวล ก็ด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็
อ่า
ไม่รู้ว่าจะมีคนแบบให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็
อ่า มูไหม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 ตอนนั้นตอนที่กดดันมูไหม
เขาเขามีบทสวดนะ
ก็พอ พอพี่น้ำตาลบอกบทสวดหลวงพ่อปานมา
เออ
ฟิล์มก็ฟิล์มก็กลับไปเปิดเลย
อ่า
เอาจริงเอาจริง
ฟิล์มไม่เชื่อหรอกเนาะเออไม่
จริง ไม่เชื่อเลยแต่กลับไปเปิดเลย
เลยแล้วยังไง
แล้วก็สมหวัง
แล้วก็สวด
ก็ส่งฝั่งได้หนึ่งวัน
อ่า
เออ
แล้ววันที่สอง
สวดต่อไหม
ไม่ไม่แต่ตอนนั้นคือขอไว้อะไร ตอนที่พี่ขอพรคือ
เหมือนแฟนๆจะขอให้กดบัตรทันแต่พี่น้ำตาลกับน้องฟิล์มขอให้บัตรโซเอา
อืม เออ ตอนแรกที่คุยกันเหมือนไม่ได้คาดหวังเนาะว่ามันจะโซเอาแต่พอมันโซเอาแล้วมันก็
ใช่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 ไม่ได้คาดหวัง
ไใจฟูไหม
ใจฟูมาก
เออ
อ่า
แล้วก็เตรียมคิด
มีอะไรอยาก
เตรียมคิดว่าเราจะทำให้วันที่สองต่างจากวันแรกยังไง
อ่า
เอาละมันคือโจทย์ยากนะลูก spoil เขาไปด้วยสิว่าเราจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะ
เคยพูดไปแล้วว่า
เออ
สิ่งที่ฟิล์มเคยทำจะกลับมาทำอีก
เออจะได้กรี๊ดกร๊าดกันใน
สิ่งที่ฟิล์มเคยทำจะกลับมาทำอีก
ใช่
เอ๊ะอันนี้เป็นคำว่า
เป็นคำใบ้
อ่าแต่ถ้าทำอีกจะทำต้องดีกว่าเดิมไหมฟิล์ม
อะไรนะคะ
มันต้องดีกว่าเดิมไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
น้องน้องโหนสลิงค่ะพี่หนุ่ม
เป็นไปได้นะ
อุ๊ยเอาโหเอาจริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
พี่กลัวเขาตก
ไม่กลัว
อ่าติดปีกลอยลงมาเนี่ย
อ่า แต่แต่ แต่จริง fan meet ครั้งนี้มันมีความกดดันไหมที่พอบัตรขายหมดตัวเอาด้วยอะไรด้วย
ก็ถามว่ากดดันไหมพิมว่ามันตื่นเต้นมากกว่า แต่ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อ่า เขาจะได้เห็นอะไรบ้างในงาน fan meet ครั้งนี้
spoil นิดเดียว
เออ
spoil นิดเดียว ถ้าสำหรับฟิล์ม ที่มองภาพรวมในหัวแล้วฟิล์มรู้สึกว่ามันครบรส
อืม
นอกจากจะได้แบบรอยยิ้ม
spoil นิดนึงว่าแบบ
spoil ที่บอกว่าครบรสใช่ไหมคะ ก็คือ
เออ
ฟิล์มรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นความทรงจำดีๆ อีกหนึ่งความทรงจำที่แบบว่าอยากให้อยู่กับทุกคน แล้วก็อยากสร้างไปพร้อมกับทุกคน
อ่า
อืม
และ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยได้ไหมคะที่เขาแบบกดบัตรแล้วจะรอไปเก็บ moment ความพิเศษกับเรา
ค่ะก็ขอบคุณทุกการตอบรับนะคะ ที่มีให้กับพี่น้ำตาลแล้วก็น้องฟิล์มพวกเราสองคนสัญญาว่าจะตั้งใจทำโชว์ทั้งสองวันให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
เออ
ให้ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน
เออ
คุยคุยอะไรกับน้ำตาลบ้าง
ค่ะ
คุยอะไรกับน้ำตาลบ้างพอบัตรตัว
มีตอนนี้ที่แบบกำลังคุยกันคือคุยกันเรื่องวันที่สองเพราะว่าเรารู้พร้อมทุกคนจริง ๆ ว่ามันมีวันที่สองมันมีรอบสองเราเราไม่ได้คิดเลย
เออแต่เรื่องโชว์เรื่องอะไรเงี้ยเรายังไงฮะลงตัวหรือยังฮะสองคนอาจจะมีเสนอไอเดียไม่ไม่ตรงกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ จะมีแบบน้องฟิล์มจะเสนอว่าพี่เอาเพลงนี้ไหมให้มันไป mood เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโอเคไหมฮะเวลาเราเสนอไปอย่างนั้นบอกพี่ก็เออเอาเพลงนี้ไหมอะไรเงี้ย
โอเคนะโอเคแบบเราต่างคนต่างรับฟังกัน
น้ำตาลโอเค
ใคร
แล้วก็เอาไปปรับใช้
ใครรู้ก่อนกันว่าแบบจะบัตรมันโซเอาพี่น้ำตาลรู้ก่อน
ผู้จัดการรู้คนแรก
ไม่ใช่สิหมายถึงเรากับพี่น้ำตาลสิ
รู้รู้เพราะน่าจะรู้พร้อมกัน
อ่า
เพราะว่าผู้จัดการพิมพ์มาว่า
เออ
เพิ่มรอบเหรอ แล้ว
เออ
เออ
แล้วพี่กับพี่น้ำตาลก็น่าจะอ่านตอนนั้นแล้วก็หมดแล้วก็ตื่นเต้นมาก
แล้วมีการคุยกันหลังจากนั้นไหมว่าแบบเอ้ย
ใช่
ว่าแบบ พอมันโซเอาแล้วเพิ่มรอบ เราต้องแบบ ให้กำลังใจอะไรกันยังไง
ก็มีอย่างที่บอกไปคือ คิดว่าเราจะทำวันที่สองให้มันแบบ น่าจดจำให้มากกว่าวันแรกยังไง
อ่
เออ
เพราะว่าฟิล์มแอบเห็นว่าบางคนมีบัตรวันแรก
า
แล้วพอได้วันที่สองก็แอบไปปล่อยวันแรกคือจะบอกว่า
อ้าว
สองวันโชว์ไม่เหมือนกันนะ
เออ
อ่า
ใช่ความทรงจำรสชาติที่ได้รับไปก็ไม่เหมือนกันนะ
ต้องเก็บไว้สองวันอีกแล้ว
ต้องเก็บไว้ทั้งสองวัน
แล้วแฟนต่างประเทศอะลูกเขาจะได้ดูเราไหมคะ
ได้ดูซิถ้ามีบัตรหรือว่าตอนนี้ก็มีเป็น live streaming เหมือนกันใช่ถ้าไม่สะดวกมาก็กดที่
มี อ่ามีสตรีมมิ่งอ่ะ
live streaming ได้
อ่าตอนนี้ค่ะผลงานซีรีส์ลูกมีอะไรให้ติดตาม
ถ้าซีรีส์ก็ Girls Rule กฎหลักห้ามรักเธอค่ะ กับพี่น้ำตาลเหมือนกัน
อ่า
อืม
ฝากแบมบี้ด้วยนะคะแม่
เออโอเคเร็วเร็ว
เราจะดูกันเมื่อไหร่
ยังไม่กล้าบอกเวลาเลยเพราะว่าตอนนี้เวลาเปิดกล้องหรือว่าเวลาเวิร์กช็อปก็ยังไม่มาเลย
อืม รอติดตามรอติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่ะได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตมาหนึ่งลูก